สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับโครงงานนะครับ เรื่อง โครงงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ เรื่อง การรณรงค์นะครับการใช้ห้องน้ำอย่าง ถูกต้องนะครับ ให้สะอาด ครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปปฏิบัติที่ห้องน้ำผู้หญิงก่อนค่ะเชิญเลยค่ะ เอาสต็อป
ระวังหน่อย ไม่เดี๋ยวตรงนี้จะใส่เพลงตรงนี้จะใส่เพลง นี่เดี๋ยวตรงนี้จะกอเร็วๆอ่ะ เดี๋ยวใส่เพลง
เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ถ่ายซูมมันไม่ขึ้น
ทะดาม
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาเข้าไปข้างในห้องน้ำ เข้าไป
เอาตรงนี้ดีกว่าไหม
เอาตรงนี้นะ โชว์ให้เขาดูก่อนโชว์ให้เขาดูก่อนว่าอะไร
ตรงนี้ดีกว่า ห้องน้ำเราต้องสะอาดอยู่อย่างนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เพลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เพลง เอาซูม ตอนนี้เดี๋ยวติดไปเลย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 เดี๋ยวซูมเร็วเร็วมากแต่กอเร็วมาก
แต่ถ้ามีคำว่าอย่าบอกใครดีอย่างก็คือเรื่องมันจะไม่สาวแบบทุกคนจะมาว่าจะมาทำอะไร
ตรงนั้นเลยเหรอ
คือมันจะต้องเก็บไว้
กลับมาเข้าก็ได้นะ
stop ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรถ่ายไปเรื่อย เนี่ยซูมไปที่แมลงเลยขำดิขำดิ
ของพี่มีคนอยู่ไหม
ไม่มีไม่มี
ของพี่มีคนอยู่ไหม
ไม่มี อันน้องแมลง
ทำไมอ่ะเมื่อกี้วิ่งมา
เปล่าแมลงอยู่ในห้องน้ำ
ค่อนข้างจะสวย
เดี๋ยวถ่ายผู้ชายเข้ามาในห้องน้ำได้ยังไง
ว้ายห้องนี้ไม่ต้องติดก็ได้
ห้องนี้ไม่ต้องปิดนะคะห้องเมื่อกี้ไม่ต้องปิดเดี๋ยวนี้ให้มันเป็นหัวพูด เดี๋ยวไปบอกครูทำอย่างนี้ ประตูได้ยังไงปิดข้างๆถ่ายหนักที่หายเลย
ขึ้นไปอีก ตรงนี้นี่
อ้ายเสียใจที่เสือมันเตี้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งเขาก็เขียนอะไรไม่รู้เพลง
ต้องมาดูผลงานเหรอ เหม็นมากเลยตอนนี้ โอ้ยอยากจะเป็นลม
พอแล้วพอแล้ว แล้วก็ห้องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นแบบทำแบบเข้าออกเข้าออกกันทำเดินเข้าเดินออกกันนึกออกไหมนี่ไปถ่ายอยู่ตรงกลางแล้วก็ทำเดินเข้าเดินออกกันแล้วก็
ตรงไหนอ่ะ
ตรงกลางตรงกลางตรงนั้นแล้วก็เราทำเดินเข้าเดินออกแต่อย่างเงี้ยแบบเข้าไปติดทุกห้องมัน อ๋อลืมไปเขาต้องเอาตรงกลาง
ในที่สุดห้องน้ำหญิงก็เสร็จแล้วนะ
เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงต่อไปเราไปห้องน้ำชายกันเลยค่ะ
เราก็มาถึงห้องน้ำชายนะครับ เราก็จะมาติดป้ายรณรงค์นะครับ ติดเลยนะครับ
นะครับ ก็ติดลมไว้ตรงนี้นะครับ ข้างหน้าจะได้สังเกตชัดนะครับ
ฉีกติดต่อฉีกต่อ ฉีกต่อก็ได้สังเกตเห็นได้ชัดครับ
ก็เข้ามาดูที่ด้านในกันต่อเลยนะครับ ติดตรงนี้สักแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปชมขั้นด้านในนะครับ ว่าจะสกปรกหรือเปล่า
เราจะแกะให้สมมติ
มีความผิดพลาด
เฮ้ยยาวจังต้องไหวไหม
แกะยากนะ
มันจะแกะ ครับในด้านในห้องน้ำเราเลยครับ
เปิดเลย เราก็ติดที่ ตรงด้านนี้นะครับ ไม่ลงเลย
เราต้องเสียเองเรา
เดี๋ยวสรุปว่าก่อนไม่เห็น เราก็ตั้งตรงนี้ได้ แล้วเราก็ติด ไปห้องต่อไปกันเลยนะครับ กำลังติดอยู่นะครับ ห้องต่อไปกันเลย นะครับก็ ช่วยทำความสะอาดห้องน้ำไปในตัวด้วย เป็นแบบอย่างให้ดู
อุ้ยมันไม่ลงอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าต้องติดเอง
ห้องนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสกปรกนะครับ บางคนก็ค่อนข้างมักง่ายนะครับ ในการกดชักโครกครับก็พอ
พอทำธุระเสร็จ
อุจจาระเสร็จครับ ก็ไม่ยอมกดชักโครกอะค่ะ
ไม่ มาห้องสีแดงกันบ้างครับสีแดง ห้องนี้จะแปลกนะครับมีสองตรงกลางแล้วก็ติดตรงกลางตรงนี้
ได้สิ่งนะสิ่ง
ครับก็กดไปช่วย
จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าห้องน้ำส่วนมากครับซึ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็จะมีการทำลายมากเลยครับ อย่างเช่นประตูนี้ครับ ก็ใช้อย่าง แบบ มาเล่นกันนะครับ ก็ทำให้ประตูพังครับ
มีการสกปรกนะครับผมก็จะฉีดน้ำ ให้สะอาด แล้วก็ กดชักโครก ห้องต่อไปกันเลยนะครับ
ห้องต่อไปเลยนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าตรงนี้นะครับ
กลอนประตูนะครับสูง
กลอนประตูนะครับก็นักเรียนบางคนครับที่ค่อนข้างไม่ค่อยรักษาสาธารณสมบัติของโรงเรียนนะครับ
ห้องนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างนะครับเนื่องจาก
มีความกว้างมาก
มีความกว้างและคล้ายๆกับห้องอาบน้ำนะครับ ตรงนี้รอยของติดตรงกลางเหมือนกันเลย ห้องนี้นะครับก็จะสะอาดกว่าห้องอื่นๆนะครับเพราะว่ามีการใช้น้อยแล้วก็กลอนประตูนะครับอยู่
ไม่ค่อยมีคน
ทำให้ใช้ไม่ได้
ติดกันต่อเลยนะครับ
ด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านข้างของห้องน้ำอีกด้านนึงนะครับ
ทางเข้าทางออกนะครับ ของห้องน้ำนี้นะครับ มาติดทางนี้ต่อเขาอยู่ ครับจากการที่กลุ่มของพวกเรานะครับ ได้ไปสำรวจบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำผู้ชายนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าประตูหรือว่ากลอนประตูนะครับ ค่อนข้างจะพังนะครับ เนื่องจากเด็กแต่ละคนนะครับ นักเรียนแต่ละคนที่เข้าไปใช้งานนะครับ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยรักษาสาธารณสมบัตินะครับ ชอบเล่นนะครับทำให้ประตูค่อนข้างมีบางส่วนครับที่พัง แล้วก็กลอนประตูก็หักนะครับ
ส่วนห้องน้ำผู้ชายนะครับส่วนมากก็จะมีสิ่งสกปรกอยู่ด้วยนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ
ค่ะห้องน้ำผู้หญิงส่วนใหญ่นะคะ ก็จะถือว่าความสะอาดอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็ถึงยังไงก็ขอให้ช่วยรักษาความสะอาดของห้องน้ำหญิงด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ